สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับตัว Next-Gen Ranger Sport นะคะพี่แป้ง
อ่าค่าตัวของเขาก็คือ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะหก speed เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเบื้องต้นรายละเอียดในชุดแต่งของคันนี้ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ลูกค้า มีไฟ สาม จุดแบบนี้นะคะ หล่อๆเท่ๆไปเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ลูกค้าจะเลือกแบบสีเดียวหรือว่าเป็น two-tone ได้หมดนะคะ สลับสีได้นะคะ มีสีให้เลือกมากมายนะคะ ลูกค้า มาเพิ่มความเท่ด้วยอักษรอะคริลิกนะคะ
สวยมากเลย
อยู่บนกระโปรงนะคะ ลูกค้าอ่ะ ในส่วนนี้ ไฟของเขาก็คือเราจะใส่ที่ครอบไฟหน้าให้ลูกค้าแล้วก็ไฟท้ายให้ลูกค้านะคะ เรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างนะคะก็คือเราจะใส่คิ้วล้อแบบเรียบให้ลูกค้านะคะ คิ้วล้อของเขาก็คือแบบ หก นิ้วนะคะ ลูกค้าแบบเรียบนะคะ ส่วนแม็กยางนะคะ อันนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ซีรีส์ของยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นแม็กเดิมๆนะคะ ของกู๊ดเยียร์ เบ้ารองมือนะคะ ลูกค้าก็คือเราติดให้ลูกค้า สี่ จุดกันรอยนะคะ มาพร้อมราวหลังคานะคะ ราวหลังคาก็คือใช้งานได้จริงนะคะ กันสาดด้านข้างนะคะ ลูกค้าเขา request มาก็คืออยากได้เป็น sport bar นะคะ แต่ของเขาคือรุ่นสปอร์ต แต่คือสามารถติด sport bar แบบ Wildtrak ได้ค่ะ ลูกค้า request มาขอติดสติกเกอร์แค่คำว่า Ranger นะคะ เล็กๆ เท่ๆ แค่นี้พอ ในส่วนของ liner นะคะก็คือเราก็ติดตั้งให้ลูกค้าพร้อมส่งมอบได้เลยนะคะ ในชุดแต่งของสปอร์ตนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะลูกค้ากับตัวเจ้า Ranger Sport ตัวนี้กับโปรโมชั่นวันนี้ที่เรามอบให้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
โอ้ ว้าว ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการชุดแต่งแต่ว่าต้องการส่วนลดเยอะๆจุกๆนะคะ ที่นี่เรามีจัดให้เลยนะคะ ส่วนลดถึง หนึ่งแสน บาทนะคะลูกค้าเรื่องรับโปรโมชั่นได้เลยใช่ไหมคะ
ว้าว ใช่ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษอย่างนี้นะคะ มีแค่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์กมยี่สิบหกที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็คือรีบจับจองเข้ามานะคะ ลูกค้า ติดต่อมาที่น้องมดหรือว่าแป้งก็ได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ
วันนี้มดกับพี่แป้งนะคะ แล้วก็ตัว Next-Gen Ranger Sport นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่นะคะ